สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะครับ มื้อนี้ได้นำพริกพี่น้อง พักเที่ยงไปหาซื้อกับข้าว ของที่ได้มาก็หลากหลายอย่างเติบพี่น้องเอ้ย แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยขออภัยน้องผู้บ่กิน ปลาแดกปลาละน้องพี่น้องเนาะ มีหน่อไม้น้องพี่น้องเอ้ย นี่ปลาส้มพี่น้องปลาส้มส้มปลา ของแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก้อยได้อพี่น้องนะ อันนี้ก้อยสุกพี่น้อง ก้อยสุก ก้อยเนื้อสุกจ้า นี่คือเล่มฟ้าจ้าทุกคน หมักเล่มฟ้าด้วยทุกคนเด้อหมักเล่มใหม่เนาะ หมักเล่มใหม่แซ่บๆพี่น้องนี่ จำแจ่วมีข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องเลย นี่อาหารบ้านๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็ผักพี่น้อง โอ้มันนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ได้แจ่วนะพี่น้องเนาะ ได้แจ่วได้ผัก อันนี้มันก้อยเด้อพี่น้องเนาะ ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อสุกเนาะ ตาสีดำๆเนี่ย มีหมักเล็มไหม้ หน่อไม้ต้ม สมปลาปลาสมพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้องนี่ข้าวเหนียวห่อนๆนี่ มามา มาพี่น้องสุขุสุขคนแซ่บๆกันพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันพี่น้อง เอาติดมือกันนะพี่น้องเอ้ย มาเลยใหม่คมๆพี่น้อง คุยกับก้อยสุก มาอันนี้เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ กินกับป่นกบก็แซ่บ เขาก็ติดมือกักขนาด